สวัสดีค่ะ หลังจากหลานชายเพิ่นมาสามแล้วพี่น้อง ถ้าแตกกอเด้บัดนี้นะคะ มันก็หนาขึ้นของเราอีหลีค่ะ สิได้กินอยู่ดอกบัดนี้ ตอนแรกเห็นมันเกิดห่างๆเนาะแม่หน่อยว่าโอ้ย แต่นี่ตนลูกเถอะเนาะว่า มันเข่าแล้วคือบ่เกิด บัดนี้เราก็มาสามมาหยังค่ะพี่น้องโอ้ยงามของเรา งามของเราอยู่ หน้าแล้งมันก็แห้งแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าดีแต่ว่าเฮามีน้ำคลอง เนี่ยไม้ป่าอยู่คันแท่นานี่ก็แม่นว่ามันโลนใบอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังตัวใดแตกก็แตกค่ะ แตกยอดแตกหยังไปอยู่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดีเด้พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหนาว เบิ่งเสียงแม่หน่อยคือจังสิเจ็บคอนี่ล่ะ เนี่ยคือจังสักนี่ก็โลนใบเบิดเด้พี่น้องเห็นบ่ ว่ามันตายแล้วเนาะต้นสักก็ได้ แต่ว่ายามฝนมาจักหน่อยนี่เราก็แตกใบเด้พี่น้องแล้วโลนใบเบิดเนี่ย